ครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับในคลิปนี้ผมได้นำเอากรณีศึกษาซึ่งเป็นคดีที่ปปช.เนี่ยได้ชี้มูลความผิดนะครับซึ่งศาลได้พิพากษาลงโทษแล้วนะครับเป็นคดีอาญาที่นายกองค์การบริหารส่วนตำบลปัจจุบันนี้ก็เป็นอดีตนายกไปแล้วนะครับได้เรียกรับเงิน พนักงานจ้างเพื่อต่อสัญญาจ้างนะครับซึ่งศาลพิพากษาจำคุก30ปี90เดือนด้วยกันนะครับในรายละเอียดเรื่องนี้นะครับ ก็คือว่าปปช.เนี่ยเขาได้เผยแพร่ความคืบหน้าในคดีที่ นายกำชัยหรือมีชัยชนะคำหงสา อดีตนายกองค์การบริหารส่วนตำบลทุ่งหลวงอำเภอโพนพิสัยจังหวัดหนองคายกรณีเรียกรับเงิน พนักงานต่อสัญญาจ้างในปีงบประมาณ 2555 โดยล่าสุดเนี่ยศาลอุทธรณ์พิพากษาแก้ให้ลงโทษจำคุก30ปี90เดือนนะครับจากเดิมเนี่ยจำคุก2ปี6เดือนและได้รอลงอาญา นะครับและพวกอีก2รายเนี่ยโดนด้วยคนละ7ปี56เดือนนะครับ ใน รายละเอียดเนี่ยนะครับปปช.ก็ชี้มูลความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา149มาตรา157ประกอบกับมาตรา86นะครับ ซึ่ง เป็น ความผิดที่ผ่านมาเมื่อวันที่18พฤษภาคม2564เนี่ยศาลอุทธรณ์เขาได้มีคำพิพากษาว่าการกระทำของนายกำชัยหรือมีชัยชนะคำหงสาจำเลยที่1นายทรัพย์กวนหลวงจำเลยที่2นายจัน สุกันจำเลยที่3เนี่ยเป็นความผิดหลายกรรมต่างกันให้ลงโทษทุกกรรมเป็น กระทงความผิดไปตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา91นะครับ ซึ่งในคดีนี้นะครับ ศาลพิพากษาจำคุกนายกำชัยหรือมีชัยชนะคำหงสาจำเลยที่1กระทงละ5ปีนะครับลดโทษให้กึ่งหนึ่งคงจำคุกกระทงละ2ปี6เดือนรวม15กระทงเป็น30ปี90เดือนนะครับและพวกก็โดนด้วยนะครับ โดย ในความผิดตรงนี้นะครับในประมวลกฎหมายอาญามาตรา149เนี่ยระบุเอาไว้ชัดเจนว่าผู้ใดเป็นเจ้าพนักงานสมาชิกสภานิติบัญญัติแห่งชาติสมาชิกสภาจังหวัดหรือสมาชิกสภาเทศบาลเรียกรับหรือยอมจะรับทรัพย์สินหรือประโยชน์อื่นใดสำหรับตนเองหรือผู้อื่นโดยมิชอบ เพื่อกระทำการหรือไม่กระทำการอย่างใดในตำแหน่ง ไม่ว่าการนั้นจะชอบหรือมิชอบด้วยหน้าที่ ต้องระวังโทษจำคุกตั้งแต่ 5 ปีถึง 20 ปี หรือจำคุกตลอดชีวิต และปรับตั้งแต่ 100,000 บาทถึง 400,000 บาท หรือประหารชีวิตนะครับ กรณีนี้เนี่ยเป็นกรณีที่ นายกองค์การบริหารส่วนตำบลมีการเรียกรับเงินสินบนนะครับ เพื่อให้มีการต่อสัญญาจ้างพนักงานจ้างในปีงบประมาณ 2555 นะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้จะต้องระมัดระวังนะครับ เพราะอัตราโทษรุนแรงนะครับ